โธมัส มุลเลอร์และ ยี่สิบห้า ปีแห่งรักนิรันดร์ต่อเสือใต้ การครั้งหนึ่ง ในดินแดนที่ชื่อว่าไวฮามอินโอเบอร์ไบเอิร์นประเทศเยอรมนี มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เด็กชายผู้ไม่รู้เลยว่าในอนาคต เขาจะกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เขาคนนั้นมีนามว่า โธมัส มุลเลอร์ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานกับทีมเล็ก ฮ่าฮ่า อย่าง ที เอส วี ผ่านก่อนที่พรหมลิขิตจะพาเขาก้าวเข้าสู่ บ้านหลังที่สองที่ชื่อว่าบาเยิร์น มิวนิคในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยวัยเพียง สิบ ขวบ เขาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเด็กน้อย แต่กลับมุ่งมั่นเกินวัยฝึกซ้อมอย่างหนักค่อยๆเติบโตในรั้วอะคาเดมี่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความฝัน จนวันหนึ่งความทุ่มเทของเขาก็ผลิออกออกผล วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันแปด คือวันที่โลกได้รู้จักมุลเลอร์แห่งเสือใต้อย่างเป็นทางการ เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์น มิวนิคเป็นครั้งแรกในเกมที่เสมอกับฮัมบูร์ก สองถึงสอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ในอีกหลายปีต่อมา เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นธรรมดาเขาคือหนึ่งในตำนานที่ยังมีลมหายใจ ตลอดเส้นทางอาชีพกับบาเยิร์น มิวนิคโธมัส มุลเลอร์ ลงสนามมากถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสาม นัด ทำได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ประตูกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม แอสซิสต์รวมทั้งติดทีมชาติเยอรมนี ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัด ทำได้ สี่สิบห้า ประตูระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขากวาดถ้วยรางวัลมากมาย ด้วยการคว้าแชมป์ถึง สามสิบสาม รายการอย่างบุนเดสลีกา สิบสอง สมัย ดี เอฟ บี โพคาล หก สมัย ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพ แปด สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สอง สมัย และ ฟีฟ่า คลับเวิลด์คัพ สอง สมัย รวมทั้งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รวมกับทีมชาติเยอรมนี เขาคือนักเตะที่ลงสนามให้กับบาเยิร์นมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่สิ่งที่ทำให้มุลเลอร์เป็นมุลเลอร์ไม่ได้มีเพียงแค่สถิติหรือแชมป์ มันคือความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่มีใครเหมือน เขาไม่ใช่นักเตะที่เลี้ยงบอลเก่ง ไม่ใช่คนที่มีสปีดจัดจ้าน เขาไม่ใช่ฮีโร่ในโฆษณาหรือภาพลักษณ์ของซูเปอร์สตาร์ แต่เขาคือ อาร์ เอ ยู เอ็ม ดี อี ยู ที อี อาร์ นักแปลความหมายของพื้นที่ บทบาทที่เขานิยามขึ้นเอง และเล่นมันได้ดีกว่าใครในโลก เขารู้ว่าต้องเคลื่อนที่ไปตรงไหนรู้ว่าจะปรากฏตัวเมื่อใด และรู้วิธีสร้างความแตกต่างให้กับเกม ด้วยการอ่านพื้นที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น มุลเลอร์ไม่เคยถูกผูกติดกับแท็กติกใดแท็กติกหนึ่ง เขาคือนักเตะที่เข้ากับระบบได้ทุกแบบเล่นกับโค้ชได้ทุกราย ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ฟานกัน จุปไฮเกส เป๊ปกวาดิโอลาหรือฮันซี่ฟลิก ทุกคนต่างหลงรักวิธีการเล่นของเขา เขาไม่ได้เล่นเพื่อโชว์เขาเล่นเพื่อทีมเพื่อผลลัพธ์เพื่อชัยชนะ ในนามทีมชาติมุลเลอร์รับใช้อินทรีเหล็กไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัดทำได้ สี่สิบห้า ประตู หนึ่งในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล เขาคือหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์โลก ที่ยิง ห้า ประตูในทัวร์นาเมนต์นั้น และสร้างความทรงจำที่แฟนบอลเยอรมันจะไม่มีวันลืม และแล้ว เวลาแห่งการจากลาก็มาถึงวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สโมสรบาเยิร์น มิวนิก ประกาศอย่างเป็นทางการว่าโธมัส มุลเลอร์จะไม่ต่อสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แม้เจ้าตัวยังอยากเล่นต่ออีกหนึ่งปีแต่สโมสรเลือกจะวางแผนใหม่ โดยไม่มีเขาอยู่ในนั้น ถึงอย่างนั้นมุลเลอร์ยังคงสวมเสื้อเสือใต้เป็นครั้งสุดท้าย ในการแข่งขันฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่จะจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสัญญาระยะสั้น เขาเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนๆ ด้วยถ้อยคำอันจริงใจบอกเล่าว่า การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการแต่เขาเคารพสโมสรเสมอ ยี่สิบห้า ปีแห่งความจงรักภักดี เจ็ดร้อยสี่สิบสาม นัดแห่งความทรงจำ หนึ่งหัวใจที่ไม่เคยลืมว่าตัวเองเป็นใครและมาจากที่ไหน โธมัส มุลเลอร์อาจไม่ได้เป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในสายตาใครหลายคน แต่อย่างน้อยสำหรับแฟนบอลบาเยิร์น มิวนิกและคนที่รักในเกมฟุตบอล เขาคือนิยามของคำว่าภักดี และทีมเวิร์กที่แท้จริง และแม้ว่าเขาจะอำลาสโมสรไป ชื่อของเขาจะยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของเสือใต้ตลอดไป